أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทกุเรช บทกุเรชนี้เป็นบทมักกิยะห์มี4องค์การ กล่าวถึงความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ที่มีต่อชาวกุเรชมักกะห์ โดยที่พวกเขามีการเดินทาง2 ครั้งต่อ1 ปี คือการเดินทางในฤดูหนาวไปเยเมนและการเดินทางในฤดูร้อนไปยังประเทศชาม เพื่อทำธุรกิจการค้า อัลลอฮ์ทรงยกย่องให้เกียรติแก่ชาวกุเรชด้วยความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่2 ประการ คือความโปรดปรานแห่งความปลอดภัยและความสงบสุขและความโปรดปรานแห่งความมั่งมีและความสะดวกสบาย
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
لإيلاف قريش.
เพื่อความคุ้มครองแก่ชาวกุเรช
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
เพื่อความคุ้นเคยแก่พวกเขาในการเดินทางในฤดูหนาวไปเยเมนและฤดูร้อนไปชาม
فليعبدوا رب هذا البيت.
ดังนั้นพวกเขาจงเคารพภักดีพระผู้อภิบาลแห่งบ้านหลังนี้เถิดคืออัลกะบะห์
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
ผู้ทรงให้อาหารแก่พวกเขาให้พ้นจากความหิว และทรงให้ความปลอดภัยแก่พวกเขาให้พ้นจากความหวาดกลัว